สวัสดีครับ ผมชื่อต้นครับ วิชากรแจ้งเจริญ เปิดร้านบ้านสวนเพื่อนช่างมาปีนี้เข้าปีที่ 7 ครับ จำหน่ายสินค้า Formica ลามิเนต ไม้อัด HMR MDF ไม้สำหรับงานตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ทุกชนิดครับ สินค้าที่ขายดีจะเป็น 3D Board ลายไม้ สีพื้น แล้วก็คอลเลกชันใหม่ของ 3D Board ก็จะเป็นลายหิน ซึ่งมีราคาที่ค่อนข้างย่อมเยามากครับ อย่างแรกคือพูดถึงเรื่องของคุณภาพ เพราะว่า Formica เนี่ย มีมาตรฐานเดียวกันทั่วโลก ซึ่งสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นเกรดเดียวกับงานส่งออกไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลีย ยุโรป อเมริกา หรือประเทศจีน ญี่ปุ่น ก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด ฉะนั้นลูกค้าที่ซื้อสินค้าของ Formica ไปเนี่ย สามารถมั่นใจได้ว่าสินค้าที่ติดตั้งอยู่ในบ้านของท่านเนี่ยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพสูง เกรดเดียวกันทั่วโลก ความประทับใจของ Formica เนี่ยก็คือสินค้าของ Formica เนี่ยมีคุณภาพสูง ซึ่งลูกค้าของที่ร้านเนี่ยจะมีหลากหลายกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นโรงงานสำหรับผลิตเฟอร์นิเจอร์ส่งออก สำหรับงานตกแต่งภายใน ไม่ว่าจะเป็นบ้าน เป็นโรงพยาบาล Formica เนี่ยมีสินค้าครบทุกประเภท เพื่อใช้ในการตอบสนองความต้องการให้กับลูกค้าครับ ครับผมร้านบ้านสวนเพื่อนช่างนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านสวนเศรษฐกิจซอย 11ลูกค้าสามารถปักหมุดมาได้ที่บ้านสวนเพื่อนช่างได้เลยครับ หรือจะ add ไลน์มาที่ LINE แอดเพื่อนช่างครับ หรือสามารถเข้าไปคลิกชมสินค้าตัวอย่างได้ที่ www.เพื่อนช่าง.com ครับ ร้านบ้านสวนเพื่อนช่างมีบริการจัดส่งทั่วประเทศครับ